มาดูกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ จะสามารถใช้กล้องแบบนี้ถ่ายรูปได้ไหม
เฮ้
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่กับชัดแล้วก็
สวัสดีครับ ปีเตอร์ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้อยเจริญกรุงนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามีภารกิจนะคะ เราจะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ด้วยกล้องตัวนี้ค่ะ คือ Canon อี โอ เอส อาร์ พี นะคะ กับเลนส์ของ Samyang ค่ะ ตัวนี้เป็น เอ เอฟ นะคะ ระยะ แปดสิบห้า หนึ่งจุดสี่ EF ค่ะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าชัดจะเป็นแบบใช่ไหมแล้วให้ปีเตอร์ถ่าย ไม่ใช่ค่ะ ผิดนะคะ วันนี้ความพิเศษก็คือชัดจะมาเป็นตากล้องค่ะ แล้วก็ให้ปีเตอร์เป็นแบ
ใช่แล้วครับ
บ มาดูกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ จะสามารถใช้กล้องแบบนี้ถ่ายรูปได้ไหม แล้วก็น้องปีเตอร์นะคะ ก็เป็นทั้งนายแบบเลย แล้วก็เป็นตากล้องด้วย เขาก็จะมาสอนเทคนิคในการโพสท่าสำหรับผู้ชายนะคะ รวมไปถึงสอนชัดถ่ายภาพวันนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าภาพที่เราจะได้วันนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะไปดูกัน
โอเค let's go
เลนส์ Samyang AF แปดสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสี่ EF ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเมาส์สำหรับกล้อง Canon ค่ะ ตัวเลนส์มีน้ำหนักเบาเพียง ห้าร้อยแปดสิบหก กรัม ผู้หญิงก็ใช้ถือถ่ายได้สบายๆเลยนะคะ โดยระยะของเลนส์ค่ะอยู่ที่ แปดสิบห้า มิลลิเมตร เหมาะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลที่เน้นโฟกัสแบบเป็นหลัก ละลายฉากหลังสวยด้วยรูรับแสงที่กว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทดสอบความคมของเลนส์กันครับ โดยที่ปีเตอร์จะยืนตรงๆนะพี่ เพราะว่าจะให้พี่ชัดถ่ายเป็นแบบตามช่องเป็นเส้นนำสายตาไปนะเดี๋ยวผมจะยืนเฉยๆนะ
อ่าเนาะ โอเคได้อ่า
โอเคแล้วพี่ชัดก็ แชะภาพได้เลยตรงกลาง
อ่าให้ปีเตอร์อยู่ตรงกลางภาพแล้วก็แชะได้เลยโอเค
ใช่แล้วครับ ใช่ครับโอเคครับ
ตรงนี้ก็เน้นการ จับกระเป๋ากางเกงหรืออะไรไปเรื่อยๆเนาะ เขียนนะคะหนึ่งสองสาม
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
โอเค เป็นไงขอดูหน่อย อือหือ่
นี ละลายหลัง
ใช้ได้ฝีมือใช้ได้ฝีมือใช้ได้
มาก
<laughs> โอเค
โอเค
ต่อไปถ่ายอะไรดีตรงนู้นดีกว่าครับพี่ชัด
ตรงไหนดี อ่า
ผมว่า ให้แสงเงาอ่ะมันลงพาดหน้านิดนึงโอเค
อ่าตรงนี้มันมีเงาเงา
ใช่ ก็ เวลาเราเดินมา street อะไรเงี้ยเราเห็นอะไรอ่ะเราก็นั่งได้หรือจะเป็นเก้าอี้หรือจะเป็นรถหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
อ่า
อันนี้ผมขอมองกล้องรูปนึงนะ
ได้ได้
โอเค
แปดห้าเราต้องถอยออกมาไกลนิดนึงนะคะตากล้องต้อง ออกมาไกลนิดนึงเนาะ ขึ้นตัวหนึ่งสองสาม
โอเคครับพี่ชัดนอกจากที่เราจะเล่นแสงและเงาแล้วใช่ไหมหรือวัตถุอะไรอย่างนี้เราเห็นวัตถุต้นไม้อย่างเงี้ยเราสามารถเอาเป็น
อ่า อืม
foreground ได้ตัวเตอร์ก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวพี่ชัดก็จะอยู่ประมาณหน้าต้นไม้อะไรอย่างนี้
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวลองดู
ใช่เลย ได้ได้ได้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเลนส์กันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่อง
ใช่แล้วครับ
bokeh ค่ะมันคืออะไรคะปีเตอร์
ใช่แล้วครับ ก็ bokeh ก็คือกลมๆครับที่อยู่ข้างหลังเราก็วิธีการถ่ายตอนกลางวันนะครับเราก็หาแสงที่ลอดจากต้นไม้ครับพี่ชัดจะทำให้เกิด
เอ
bokeh กลมๆครับถ้าเป็นกลางคืนครับก็จะเป็นแบบไฟ แอล อี ดี ข้างหลังปีเตอร์จะไปนั่งตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้พี่ชัดอยู่ประมาณนี้เราเพราะเราเราต้องถ่ายเสย
โอเค โอเค ให้พี่ถ่ายเสยเข้าไปเนาะให้แสงมันลอดต้นต้นไม้ลงมาแล้วมันจะเป็น
โอเคใช่ใช่ ใช่แล้ว แต่รูปนี้พี่ชัดอาจจะเสยขึ้นเยอะหน่อยอาจจะต้องเปิดเปิด
แสงกลมๆใช่ไหม
live view ครับ
โอเค
เปิด live view ขึ้นมาใช่แล้วเราก็มองจากจอนี้แทนแล้วเราก็เสยกล้องขึ้นงัดขึ้น
เปิดไว้แล้ว ได
เราจะได้ไม่ต้อ้งก้มเยอะไหนขอดูภาพหน่อยชัด
นี่เป็นไงมั่ง
อือหือกลมสวยเนียน
อะไร
หรือว่าหน้าผมหล่อก็ไม่รู้
<laughs> โอเค ได้หมด bokeh ก็สวย
ได้ได้
หน้าปีเตอร์ก็หล่อ
โอ้โหตากล้องผู้หญิงก็ใช่ย่อยนะครับเพื่อนๆ
อะไร
เลนส์ Samyang AF 85mm f หนึ่งจุดสี่ EF ตัวนี้นะคะ เขามีกลีบรูรับแสงที่มากถึง เก้า กลีบค่ะ ทำให้ได้ bokeh ทรงกลมสวยสไตล์วินเทจ คล้าย bokeh ที่ได้จากเลนส์มือหมุนเลยค่ะ
โอเคครับพี่ชัดแล้วนอกเหนือจากเลนส์ตัวนี้ที่ถ่าย portrait ได้ก็ยังถ่าย
อืม
still life ได้หรือถ่ายวัตถุสิ่งของที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะครับด้วยความที่เลนส์ตัวนี้ครับรูรับแสงกว้างถึง
อืม
เอฟ หนึ่งจุดสี่ เลยทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นเดี๋ยวปีเตอร์จะลองให้พี่ชัดนะครับเดี๋ยวหาวัตถุเนี่ยถ่ายแก้วน้ำอันนี้ก็ได้ครับ
อืม โอเค
เราเปิด F กว้างสุดเลยนะครับที่หนึ่งจุดสี่
ได้
เลย
โอเค หนึ่ง สอง สาม
โอเคครับพี่ชัดตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงแล้ว
อ่า
แสงเริ่มนุ่มแล้วครับเดี๋ยวปีเตอร์ว่าเราไป test กันเรื่อง flare กันดีกว่า
อืม เรื่องแฟร์
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับแล้ว
อันนี้ปีเตอร์ต้องสอนพี่ถ่ายด้วยนะ
ได้เลยครับก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันแสงมันจะได้ตกลงที่หัวเราพอดีครับ
โอเค
ได้ครับ
ได้ไป
ถ้าถ่าย flare นะครับพี่ชัดพี่ชัดก็ต้องเปิดเป็น live view อย่างนั้นแหละครับ
อ่า
โอเคแล้วก็อาจจะกดเสยกล้องขึ้นมานิดนึงแล้วเราก็ขยับกล้องหาแสงได้เลยครับให้แสงลอดเข้ามาที่ประมาณเนี่ยครับไฮไลท์ที่ผมเราประมาณนี้ครับ
อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องวิดีโอกันบ้างนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าโฟกัสวิดีโอดีมากๆ โฟกัสไว แล้วก็โฟกัสได้นิ่มนวลมากๆเลยเนาะปีเตอร์เนาะ
ใช่แล้วครับ
ซึ่งเขาก็จะโฟกัสตัวแบบให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ละลายฉากหลังได้แบบเนียนๆเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างวิดีโอกันเลยนะคะ ไปดูกัน เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเทคนิคการถ่ายภาพสำหรับผู้ชายนะคะที่ชัดกับปีเตอร์ได้รวบรวมมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนในวันนี้เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ซึ่งการใช้งานจริงแล้วเนี่ยชัดก็คิดว่าตัวนี้มีคุณสมบัติที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคมชัดนะคะ โบเก้ก็สวยละลายฉากหลังสวยมากๆ รวมไปถึงวิดีโอก็ดีค่ะโฟกัสไวโฟกัสดีนะคะ ซึ่งคุณสมบัติขนาดนี้นะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยถือว่าดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเลนส์ค่ายอื่นที่คุณสมบัติเท่ากันนะครับ ผมว่าตัวนี้นะครับก็คือคุ้มค่าคุ้มราคานะครับพี่ชัด
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ปีเตอร์แล้วก็พี่ชัดขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย สไลด์ต่อ